สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำเทคนิคการ เผาถ่านถังสองร้อยลิตรนะครับ แบบ ไม่มีควันนะครับ นี่ครับผม เราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ คือปกติก็เป็นถังสองร้อยลิตรธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวเอาเป็นภาษากลางก็แล้วกันเนาะครับ จะได้เข้าใจ นะครับผมก็เป็น ทำเหมือนปกตินี่แหละครับ ถังก็เป็นถังสองร้อยลิตรที่มีรูข้างล่างนะครับ เวลาเผาก็เอามาตั้งไว้ทำเป็นหลุมเหมือนแอ่งกระทะนะครับ ตั้งไปเลย แล้วก็เอาไม้ใส่นะครับให้เต็ม เหมือนปกตินะครับ เวลาจะจุดก็ดันเอียงถังขึ้นนะครับ แล้วก็หาไม้รอง แล้วก็จุดด้านล่างเลยครับ พอจุดติดปุ๊บ แล้วก็เอาไม้ออก แล้วก็วางลงปกติครับ ข้างบนนะครับ ผมจะใช้เป็น สังกะสี แบบนี้ ตัดให้พอดีนะครับ แล้วก็ปิดไว้เลยครับ เราใส่ไม้เต็มแล้วก็ปิดสังกะสีอย่างนี้นะครับ ไอ้ฝาเดิมที่มากับตัวถังนะครับเนี่ยครับ ผมไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ไม่ได้ปิด จะเอาไว้ปิดเฉพาะ ตอนที่เราจะปิดเตาให้มันดับนะครับ อันนี้จะใช้ปิดตอนนั้นครับ หรือไม่ใช้ก็ได้ใช้เป็นดิน ถมรอบๆก็ได้ครับ เวลาเราปิดฝาเนี่ย ควันมันจะออกข้างๆนะครับ ตามรู ประมาณนี้นะครับ เหมือนถังนั้นนะครับ ที่เผาอยู่ ก็เป็นแผ่นสังกะสีแบบนี้ครับ เอามาปิด แบบนี้เลยนะครับ เผาปกติก็มันควันมันก็จะขึ้นปกตินะครับ ช่วงที่เราเผาใหม่ๆ ช่วงที่เราจุดเตาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง นะครับ เราจุดเตาพวกนี้จุดแค่ประมาณสักสิบนาทีมันก็ติดแล้วครับ เพราะว่าผมเอียงถังขึ้นจุดนะครับ แล้วรูข้างบนมันก็อากาศมันออกได้เยอะครับ มันก็ติดไหว ไม้ก็เป็นไม้ประมาณนั้นนะครับ หรือใหญ่กว่านั้นก็ได้ประมาณเท่าแขนก็ได้ครับเนี่ยประมาณนี้ ได้หมดเลยครับ แบบนี้ผมก็เผาได้นะครับ แต่ต้องเป็นไม้แห้งครับ เนี่ย ผมก็เผาอยู่ครับ พอเราเผาปกติเหมือนที่คนอื่นเขาทำนั่นแหละครับ เราดูแล้วว่าเตาเนี่ยมันติดเต็มที่แล้ว มันร้อนเต็มที่แล้วควันแบบ เต็มที่แล้วนะครับ เราก็ใช้ไม้ เอาไม้มาวางด้านบนนะครับนะครับ เหมือนเหมือนที่เห็น น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ มันจะเป็นไม้แบบที่เราใช้เผาอย่างนั้นเลยครับ เอามาก่อไฟด้านบนครับ ให้ไฟด้านบนเนี่ย มันไหม้ควันที่มันขึ้นมาครับ แล้วควันมันก็จะหายไปหมดเลยครับ แต่แบบนี้ ถ้าเป็นไม้เล็กๆถ้าความร้อนมันพอ เราก่อแค่ เที่ยวเดียวนะครับมันก็จะติดไปจน จนจนไม้มันเป็นถ่านหมดเลยครับ แต่ถ้าบางทีมันเป็นไม้ใหญ่แบบนั้นก็ต้องคอยเติมฟืนข้างบนนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ นะครับ คอยเติมไม่ให้มัน ไม่ให้ไม้มันหมดนะครับ พอไม้ถ้ามันเป็นถ่านแล้ว ข้างบนนี้ข้างบนนี้นะครับ ถ้ามันเป็นถ่านมันก็จะไม่มีเปลวไฟแล้ว ไฟมันก็จะดับควันมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมครับเราก็ต้องคอยเติม แต่นานๆเติมทีครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็มาเติมไม้ด้านบนนี้นะครับก็ดูว่าถ้ามันใกล้จะหมดแล้วเราก็เติม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นเปลวไฟพุ่งอย่างนี้เลย ไฟเนี่ยมันจะติดเฉพาะด้านบนนี้นะครับมันไม่ได้ติดลงไปข้างล่างข้างล่างก็เป็นการเผาไหม้ปกติครับเหมือนที่เราเผาปกติเลย แต่เราจะใช้ไฟที่เราก่อด้านบนนี้นะครับ เผาไหม้ควันที่มันขึ้นมาแล้วไอ้พวกควันที่มันขึ้นมามันก็เป็นแก๊สด้วยนะครับ ดูครับมันเหมือนกับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัว ตัวเริ่ม ไอ้ตัวไม้ที่เราเอามาก่อมันจะเป็นตัวไฟเริ่มที่ทำให้ควันมันไหม้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไร้ควันนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ก็ใช้ได้ครับ ประหยัดกว่าที่เราจะซื้อพวก ท่อ หน้าสี่นะครับ ที่เขาเอามาทำเหมือนเตาไร้ควันนะครับ แบบนี้ก็ประหยัดดีครับอันนี้เป็นถังเก่านะครับ ตูดมันทะลุแล้ว อันนี้ก็ใกล้จะทะลุแล้วครับ แต่ก็ยังเผาได้อยู่ครับ ถ้าก้นมันทะลุเราก็เอาฝาเดิมมันนะครับ มาปิดฝั่งนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้ลงไปข้างล่าง แล้วก็ปาดฝั่งที่มันผุออกครับแล้วก็เอาแผ่นนี้ปิดแทน ทำแบบนี้นะครับง่ายดีครับ นี่ครับผมไม่มีควันนะครับก่อนหน้านี้ก็ควันเต็มนะครับในทุ่งนา ผมอยู่ในทุ่งนานะครับ ไม่มีหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านก็ เกือบเกือบสองกิโลครับกิโลกว่าๆไม่มีหมู่บ้านเลยแถวนี้มีแต่นาทุ่งนาล้วนๆครับไม่ได้ไปรบกวนใครนะครับเผาถ่าน นู่นครับเตาใหญ่ ร้าวนะครับยังไม่ได้ซ่อมอยู่ว่าจะเอาไม้ลงซ่อม ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปครับ